ช่วงนี้มาติดตามชม ที เอ็น เอ็น Headline News เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ไปติดตามความเคลื่อนไหวของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานมอบเงิน Kick Off โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์และมีเกษตรกรจากทั่วประเทศร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความร่วมมือจากสี่สมาคมที่จะไม่ขายมันสำปะหลังตัดราคาโดยมีการโอนเงินส่วนต่างครั้งแรกในวันนี้ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม สตางค์ เกษตรกรสามารถรับเงินส่วนต่างชดเชยมากที่สุด สองหมื่นสามพัน บาทต่อครัวเรือนแต่ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และที่สำคัญต้องปลูกมันสำปะหลังจริงคาดว่ามีทั้งหมด สี่แสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือนทั่วประเทศส่วนเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็สามารถรับเงินส่วนต่างได้หากขึ้นทะเบียนและปลูกจริง พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงการพิจารณางบประมาณในส่วนของกระทรวงมหาดไทย